สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนล้อรถ herpa กันนะสำหรับรถชุดที่อยู่ข้างหน้านี้นะก็จะเป็นรถตู้คอนเทนเนอร์ของทางบริษัทเมิร์สนะครับซึ่งผมก็ได้เคยรีวิวไปในช่องแล้วนะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเปลี่ยนล้อเป็นล้อแต่งดูนะ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูล้อแต่งที่ผมจะเปลี่ยนกันก่อน ล้อแต่งที่ผมเลือกใช้นะก็จะเป็นล้อบอลดุมดำนะครับก็คือจะเป็นล้อที่มีลักษณะใกล้เคียงกับล้อของเดิมเลยนะล้อของเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราดูจะเป็นล้อบอลธรรมดานะครับก็คือจะเป็นล้อแบบปกติทั่วๆไปนะส่วนในตัวล้อแต่งเนี่ยให้สังเกตนะครับตัวดุมตรงกลางอันนี้ จะเป็นดุมสีดำนะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยความพิเศษก็คือจะสามารถถอดได้ อ่าเห็นไหมครับตัวดุมเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับก็คือเราไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสีดำนะอาจจะหาสีอื่นมาใส่ก็ได้นะครับตามแต่ที่เราจะ ดัดแปลงนะ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมพามาดูล้อของรถหัวลาก อันนี้ก็จะเป็นชุดล้อหน้านะครับอันนี้ผมก็จัดไว้แล้วนะจะเป็นล้อของรถหัวลากแปดล้อนะครับก็จะประกอบไปด้วยเพลาหน้าสองเพลานะเพลาหน้าก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นดุมสีดำตรงกลาง อ่าอันนี้จะเป็นเพลาหลังเพลาหลังก็ง่ายๆครับล้อจะเป็นล้อยางแบบคู่นะ จริงๆแล้วเนี่ยล้อของรถหัวลากนะครับก็จะสามารถที่จะถอดเปลี่ยนดุมได้เหมือนกันนะแต่วิธีการถอดจะยากกว่านะครับเพราะว่าความแน่นของตัวล้อจะมีมากกว่าล้อหางพ่วงนะซึ่งถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังเนี่ยก็อาจทำให้ตัวล้อเสียหายได้นะครับถ้าเกิดเราไปกดเขาแรงเกินไป อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองมาเปลี่ยน ล้อแต่งกันเลยนะ โดยส่วนมากนะครับรถของทางบริษัท herpa ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นล้อธรรมดาแบบนี้นะ ล้อธรรมดาก็จะเป็นล้อสีบรอนซ์แบบนี้ครับจะเป็นล้อสีบรอนซ์เป็นสีพื้นนะตัวล้อก็จะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับเพราะว่าเป็นล้อ standard นะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาขอเปลี่ยนตัว หางเทรลเลอร์กันก่อน สำหรับหางเทรลเลอร์นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากเลยนะให้เราสังเกต ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับตัวเพลาเนี่ยจะเปิดโล่งนะ วิธีการนะครับก็ดึงออกมาเลยครับดึงตรงๆอ่าดึงก็จะหลุดในลักษณะนี้นะแล้วก็ดึงออกมาทั้งสามเพลาเลยครับ หางเทรลเลอร์จะเปลี่ยนง่ายมากจะง่ายกว่าหัวลากคือเราไม่ต้องดึงล้อนะ ไม่ต้องดึงแกนล้อคือเรา จับแกนขึ้นมาแล้วก็กดใส่เลยครับ อ่าอันนี้ผมเอาล้อแต่งเข้าไปใส่ อ่าก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ ใส่ง่ายๆของ herpa นี่ข้อดีคือตรงนี้นะเป็น อะไรที่ดัดแปลงได้ง่ายมากเลยครับอ่าโอเคครับพอเราใส่ล้อแต่งเข้าไปแล้วนะตัวหางเทรลเลอร์ก็จะดูสวยงามขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าตัวล้อแต่งถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ยรายละเอียดของล้อเขาจะมีมากกว่าล้อธรรมดานะเดี๋ยวผมเอาล้อธรรมดาเทียบให้ดูเห็นไหมครับตัวล้อแต่งเนี่ยจะเสมือนของจริงมากกว่าอ่าโอเคนะหางเทรลเลอร์ผ่านไปเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนของตัวหัวลาก สำหรับตัวหัวลากนะครับ อ่า เรามาดูใต้ท้องกัน จะสังเกตนะ เราจะไม่สามารถดึงแกนล้อออกมาตรงๆได้แล้ว วิธีการนะครับ เราจะต้องถอดล้อทีละข้างนะ โดยใช้ อ่า มือของเรานะครับ ดึงแกนล้อออกมา อันนี้ผมจะแนะนำนะ ถ้าเกิดเป็นรถใหม่มือหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่เคยถอดเปลี่ยนล้อเลยเนี่ย ตรงนี้จะแน่นมากนะ ให้ถอดด้วยความระมัดระวังนะครับ เพื่อป้องกันตัวโมเดลเสียหายนะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูนะครับ อ่า โอเคครับ ล้อหลุดออกมาแล้ว ก็ดึงแกนออกมาตรงๆเลยครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ ผมเริ่มจากล้อหลังก่อน อันนี้ถอดล้อหน้าครับ ล้อหน้าอันนี้จะมีสองเพลานะ อ่า โอเคครับ เราก็ค่อยๆถอดมา อ่า สุดท้ายครับ เพลาหน้า ถ้าแน่นก็ต้องหมุนแบบนี้นะครับ ระมัดระวังนะ เพราะว่าตัวล้อเนี่ยมันจะชำรุดเสียหายได้นะครับ ถ้าเกิดเรามือหนักเกินไปเนาะ อ่า โอเคครับ เราก็จะได้รถหัวลากเปล่าๆมาแล้ว ต่อไปจะมาใส่ล้อแต่งเข้าไปนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเพลาหลังก่อน เพลาหลังก็ดึงออกมาในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ อ่า สอดเข้าไปนะ จะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยต่อไปจะเป็นล้อหน้านะครับ ล้อหน้าของรถแปดล้อเนี่ยให้สังเกตที่ตัวแกนเพลานะ แกนเพลาเนี่ยจะยาวไม่เท่ากันนะครับ แกนเพลาของล้อหน้าเนี่ยจะมีขนาดที่ยาวกว่านิดนึงนะ ถ้าเกิดสังเกตในรูปนะครับ อ่า เราก็ต้องดูดีๆเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ผิดตำแหน่งเนี่ยตัวล้อมันจะฝืนนะครับ เดี๋ยวผมใส่แกนตรงกลางเข้าไปก่อน อ่า อ่า ใส่แกนล้อหน้าครับโอเคครับ สำหรับรถหัวลากนะ ก็ถือว่าเปลี่ยนล้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวรถเนี่ยก็จะดูสวยงามขึ้นเยอะเลยนะ ก็คือจะเป็นรถที่แต่งเราแต่งเองนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเคครับ ตัวล้อก็หมุนได้ลื่นดีนะ เดี๋ยวผมจะลองมารวมชุดกันดู ก็โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะ สำหรับรถตู้คอนเทนเนอร์ของเมิร์ดนะครับ ก็คือใส่ล้อแต่งบอลดุมดำเข้าไปแล้ว ก็ถือว่าทำให้ตัวรถสวยงามขึ้นเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ติดตาม สวัสดีครับ